สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบสกู๊ปนะครับสกู๊ปเพื่อการป้องกันตัวเองนะครับ ผมใช้คำนี้เลยเป็นเป็น self-defense นะฮะคุณจะไม่ว่าคุณจะอยู่ในบ้านในรถหรืออะไรก็ตามทีสกู๊ปนี้จะบอกคุณถึงวิธีการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะคนที่รู้ไลฟ์สไตล์ผมดี ผมเป็นคนใช้อาวุธปืนอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยมาสอนคุณว่าเรามีความปลอดภัยกับมันได้ยังไงนะครับ จะใช้มันยังไง วันนี้ผมมีพี่ๆกับเพื่อนผมมานะครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพุ้ยครับ วันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องแรกก่อน เรื่องของกฎความปลอดภัย หลายคนมองข้ามมากพี่โอ๊ต เราโดยปกติแล้วหลักการมีกฎความปลอดภัยอยู่กี่ข้อครับ
ใช้สี่สี่ข้อหลักนี้เป็นเป็นหลักเลย
ครับ
นะครับ ก็ข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ให้นึก เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนอยู่
มีลูก ครับ
นะครับ จับถือปืนนะครับ ต้องตรวจปืนทุกครั้ง
ครับ
นะครับ การตรวจปืนก็คือคุณจะต้อง ถอดแมกกาซีนออกก่อน
ครับ
นะครับ ถอดแมกกาซีนออกก่อน นะครับ แล้วก็เคลียร์ปืน
อืม ครับ
ค้างสไลด์ไว้ตรวจครับ
ครับ
ตรวจ เอานิ้วครับทิ่มลงไป
อืม
ดูนะครับว่ามีกระสุนค้างอยู่หรือไม่
เพื่อให้แน่ใจ
ใช่ครับ
ครับ
เพื่อให้ปืนปลอดภัยอยู่เสมอแล้วถึงจะเล่นกันได้
ครับ
ส่งเล่นกันได้
อืม
นะครับ
วิธีส่ง
ก็ เราจะไม่หันปากลำกล้องส่งให้แบบนี้
โอ้โห
นะครับ เราก็
อันนี้มันก็อันตรายไป
เราก็ส่งให้เอาด้ามครับ
อ่า
ทางด้าม
ครับ
นะครับ พร้อมเปิดสไลด์แบบแบบนี้
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ต้องเอาแม็กให้
อ๋อ
นะครับ
กฎข้อที่สองครับ
กฎข้อที่สองนะครับ แนวลำกล้องปืน
ครับ
นะครับ ถ้าไม่ตั้งใจที่จะยิง
ครับ
นะครับ ก็ห้ามหัน นะครับ ห้ามชี้ไปในทิศทางที่มีคน
อืม
นะครับ หรือสิ่งของนะครับ
อืม
แนวแนวลำกล้องต้องปลอดภัย
ครับ
นะครับ ในการจับถือปืนนะครับ ต้องปลอดภัย
อย่างข้างหลังเราตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นแนวของเป้านะครับ
ครับ
ปืนควรต้องชี้ไปหาเป้านะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ไม่ได้ทะลึ่งชี้กลับมาหาแนวคนนะครับ ข้างหลังนี่แนวรอคอยนี่ห้ามนะครับ เป็นเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่ามันอาจเกิดอุบัติเหตุได้ ทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจ แต่อย่าให้เกิดเลยดีที่สุดนะครับ นั่นคือกฎข้อที่สอง
ครับ
เรื่องของแนวปืนนะครับ กฎข้อที่สามครับ
กฎข้อที่สามนะครับ เมื่อไม่ตั้งใจจะยิงห้ามเอานิ้วเข้าโก่งไก
หลายคนเป็น
นะครับ
และหลายครั้งที่ผมโพสต์รูปนะครับ หรือไปหรือไปบอกไปบอกคุณผู้ชมที่โพสต์รูปเกี่ยวกับอาวุธปืน การแม้กระทั่งถ่ายรูปเองก็ตามที กรุณานะครับ เอานิ้วพาดเลยครับ เพราะว่าไม่มีใครเขารู้กับคุณแล้วครับ ว่ามันมีรูปหรือมันไม่มีใช่ไหมครับ ในสนามเราก็ทำอย่างนี้จนเป็นนิสัยด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
กฎข้อที่สี่ครับพี่โอ๊ต
กฎข้อที่สี่ให้ดูที่เป้าหมายที่เราตั้งใจจะยิงนะครับ
ครับ
อาจจะมีการยิงแล้วแล้วทะลุเป้าหมายผ่านไปถูกสิ่งของด้านหลัง
ครับ ครับ
ดังนั้นให้คำนึงถึงเป้าหมายที่เราจะยิงเสมอ
ครับ ครับ
นะครับ ต้องรู้ว่าเราจะยิงอะไร
อ่า
นะครับ แล้วรู้ผลที่เราจะยิงไปแล้วจะโดนสิ่งของด้านหลังหรือไม่
อืม อืม
นะครับ
อันนั้นเป็นเรื่องของใน ไอ ดี พี เอ เราก็มีเรื่องของการสอนการแยกแยะเป้าหมายด้วย ถูกไหมครับ
ถูกครับ
นั่นคือกฎความปลอดภัยคร่าวๆนะครับคุณผู้ชม ใครที่มีอาวุธปืนพึงระลึกเสมอครับว่าปืนมีประโยชน์แล้วก็มีโทษด้วยนะครับ คุณต้องใช้เป็นนะครับ เพื่อปกป้องตัวคุณเองนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมาก ติดตามชมกันต่อในสกู๊ปอาทิตย์หน้านะครับ ว่าผมมีเรื่องอะไรมานำเสนอนะฮะ ขอบคุณครับอืม
ผมก็เลยเอาใหม่ไปออกไปเดิน
ออกกำลังกายเดิน
ออกไปออกกำลังกายเดินก่อนเดินแล้วก็วิ่งเหยาะๆไปวิ่งเหยาะๆไปก็ทำไปนิดทีละนิดถามว่ามันเจ็บไหมมันเจ็บทุกคนแหละครับเจ็บทุกคนแต่ผมก็ไม่เลือกที่จะคิดว่าเฮ้ยเจ็บไว้กูอยู่ผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของมูราคามิผมชอบมากแล้วก็ใช้เป็นประโยคที่ที่ที่ผมจะต้องเอาไว้เตือนตัวเองว่าเวลามันเจ็บความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเสมอ
ค่อยๆอืม
อืม
ผมก็เลยเอาเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่เพื่อกล้ามเนื้อให้มันแข็งแรงขึ้น
อืม
ผมก็จะวิ่งเยอะขึ้นวิ่งอะไรก้าวไปเรื่อยๆก้าวไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
มันมันก็ถูกเหมือนร่างกายมันถูกฝึกฝนมา
ถูกฝึกให้อ่า
อืม
ให้มันชิน
ใช่ ใช่
พอมันชินปุ๊บ มันก็เสริมสร้างในส่วน
เสริมสร้างกล้ามเนื้อขึ้นไป
ใช
อ่า
่
อ่าแล้วผมก็แน่นอนช่วยมาหน่อยใช้รองเท้าที่ดี
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ดูสภาพถนนคือใหม่ๆผมก็วิ่งทางเรียบไปก่อน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับตอนหลังๆก็ ให้มันวิ่งทางชันบ้างอะไรบ้าง
เริ่ม extreme ไปเรื่อย
แล้วอ่า แล้วผมก็ไม่ได้วิ่งอย่างเดียวผมก็จะทำหลายๆอย่างเพราะกล้ามเนื้อมันมีรอบหัวเข่าอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะต้องหลายแบบวิ่งมันก็อาจจะได้กล้ามเนื้อหน้าขา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ผมก็มีวิธีการฝึกของผมเช่นผมอยู่คอนโดสูงสิบแปดชั้นผมก็จะเดินขึ้นสิบแปดชั้น
ฮะ
ขึ้นลงเนี่ยห้ารอบอย่างต่
ฮะ
โอ้โห
อุ้ย
ำบางวันก็สิบรอบขึ้นลงไปไป
สิบสิบรอบ
โอ้โห
ก็ไปเรื่อยๆอ่าถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะ
ไอคน ไอคนปกตินี่
ค่อยๆเดินไง
กำลังจะบอกว่าผมไม่ปกติใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ค่ะ
ผมจะบอกว่าไอ้ถ้าเป็นมนุษย์ออฟฟิศปกติเนี่ยแค่ออฟฟิศมันอยู่ชั้นสามมันยังไม่เดินกันเลยครับ
ไม่
ยังกด
ไม่ได้
ต้องออฟไม่ต้องมนุษย์ออฟฟิศค่ะเนี่ย
ลิฟต์กันเลย เฮ้ยผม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 เดินวิ่งประมาณนึงแต่ไม่เท่าพี่อะครับ
บ้าง
ก็
อืม
แล้วผมก็จะสร้าง สร้างบอกคือพาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่ต้องทำแบบนั้น
อืม
เช่น ผมก็จะบอกไปไปคุยกับไอ้โจไอ้โจเขาชอบเล่นกีฬาที่อะไรเงี้ยไอ้โจพี่จะไปแข่งไปแข่งด้วย
อืมครับ เฮ้ย
ไอ้โจบอกพี่ไหวเออกูไหวแล้วกัน
โอ้โห
แล้วพอถึงเวลาไอ้โจเป็นตะคริวตลอดผมก็จะต้องลากมันตลอดอย่างที่กระบี่เนี่ยนะไปถามไอ้โจได้ ช่วงวิ่งสองกิโลสุดท้ายเนี่ยผมผมผมพยายามวิ่งต่อโจเขาพี่ไม่อ่าก็ลากกันมา
ตะคริวตะคริวขึ้น
ขี่จักรยาน คือขี่จักรยานห้าหกกิโลสุดท้ายเนี่ยเราแซงแซงประมาณสิบกว่าทีมได้เอออะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ปั่นแหละคือจริงๆแล้วเพิ่งเลิกคือผมต้องไปขึ้นเครื่องบินไปสิงคโปร์ด้วย
อ๋อรีบ
<laughs> ก็เลยต้องปั่นด้วย
ต้องรีบ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าอ่าอย่างน้อยแรงภายในกูไหวเว้ยอะไรเงี้ยใช่
รู้รู้แล้ว ชีวิตหาหาเรื่องข้อจำกัดให้ตัวเองไง
อ่าใช่ต้องหาข้อจำกัดให้ตัวเอง
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมจะทำผมจะทำทุกๆปีคือการขึ้นภูเขา
อืม
เช่น
อืม
เช่นผมจะไปปีนโกตากินาบาลูซึ่งเป็น
อืม
เป็นภูเขาที่สูงภูเขาแกรนิตที่สูงที่สุดใน Southeast Asia
ครับ
ค่ะ
อยู่ในบอร์เนียวที่บอร์เนียวส่วนที่เป็นของมาเลเซีย
ค่ะ
นะครับก็จะไปขึ้น โกตานี่ผมขึ้นไปสามปีที่แล้วผมเพิ่งไป เดินขึ้นภูเขาไฟฟูจิ
เดิน
เดิน
อืม
ขึ้น
เดินขึ้นเดินขึ้น
ดูไอจีนี่
พระเจ้าช่วย
ดูไอจีนี่
เออ
ก็ก็ต้องแต่แต่สุดท้ายพอถึงจุดมันเหนื่อยทุกคนครับ
นั่นแหละ
ผมขึ้นเอ่อโกตาสามรอบรอบหนึ่งผมตั้งใจเลยคือ รอบที่สามนี่แหละที่ผมพาลูกชายขึ้นสองคน
อืม
อืม
ลูกชายตอนนั้นก็อายุสิบห้าละเริ่มสิบห้าหน่อยๆก็ต้องขึ้น ก็เขาก็เรียนรู้คือคือช่วงกิโลสุดท้ายของการอยู่บนภูเขาโกตาคินาบาลูเนี่ยมันจะเป็นที่ราบแต่เป็นเนินขึ้นนะครับ
อือหือ
กว้างใหญ่มากไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรแล้วมันเป็นหินหมดเป็นหินแกรนิตหมด
อือหือ
ประมาณกิโลครึ่งช่วงนั้นน่ะคือผมเห็นแล้วเพราะว่าเราเดินก่อนหน้านั้นมาหนึ่งวันแล้วก็นอนตอนทุ่มหนึ่งแล้วตื่นตอนตีสองเพื่อจะเดินขึ้นไปถึงตรงนั้นตอนหกโมงตีห้าครึ่งหรือหกโมง
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมันเหมือนซอมบี้แล้ว มันเหมือนซอมบี้
นึกนึกออกเลยนะ
สิ่งที่ผมพูดกับลูกคือสิ่งที่ผมใช้ในชีวิตการทำงานคือรับผิดชอบก้าวต่อก้าวเรามองไปข้างหน้าเพื่อให้รู้ว่าไปทางไหนแต่ไม่ได้มองให้ท้อเมื่อมองรู้ว่ากูจะไปทางนั้นก้มหน้าต่อดูเท้าแล้วก้าวไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าคุณมองไกลไปตลอดเวลาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่ใกล้ความสำเร็จเลย
ต้องไปให้ถึง เมื่อไหร่จะถึงสักที
ใช่มันจะเมื่อไหร่จะ
มันท้อ
นั่นคือคติในการใช้ชีวิตการทำงานและคติในการเดินไปให้ถึง
การใช้อืม
ใช่
เป้าหมาย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที
ก็คือทำให้สำเร็จในที่สุดแล้วมันคือการทำให้สำเร็จ
เฮ้ยจะบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอแหลจริงนะ จะบอกว่ายืนฟังไปเนี่ยถามเมย์ก็ได้ ยืนฟังไปแล้วน้ำตามันจะซึมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมพูดอะไรผิดหรือเปล่าผมพยายามจะพูดให้มันเกิด
ไม่
เปล่าเปล่าเปล่า
ความฮึกเหิม
ไม่
เปล่าเปล่า
นะเว้ย
คือ
เปล่าเปล่า
พอฟังพี่แก่เราคิดตามมันแบบเออจริงนะ
คือต้องบอกต้องบอกงี้ คุณผู้ชมที่ดูรายการผมมาตลอดเวลาตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ครับ เราเหมือนแบบที่พี่แก่นบอกครับ จุดหมายมันไกลมากเลยเรื่องเราไม่รู้ว่ามันไปอีกนานบอกแต่เราพยายามเอาวะก็เดินไปเดินไปเดินไป
ถามเราท้อไหมท้อค่ะ
ใช่ คือคือถ้ามองไกลมากเกินไปมันท้อ
อืม
เพราะฉะนั้นชีวิตของทุกคนเนี่ยมันต้องการความสำเร็จเล็กๆรายย่อยระหว่างทาง
อืมครับ
ถูกไหมครับ
เหมือนเก็บหินขึ้นมา
ครับ
อ่าไปเรื่อยๆอ่าใช่
ระหว่างทางไปเรื่อย
อืม
ก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเงยหน้าอีกทีอ่าดูทิศทางอ่าเรามาถูกทางแล้วก้มหน้าก้มตาทำต่อไป
ๆอืม
อืม
ถึงระยะอ่ะมองหน้าอ๋อถูกทางไม่ผิดนะอ่าก้มหน้าก้มตาทำต่อไป
อืม
อย่าเลิกไปก่อนแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่
ใช่
ถ้าคุณเลิกไปก่อน ไอ้ที่คุณขึ้นมาเนี่ย
ก็ไม่ถึงอะค่ะ
ก็ไม่ถึง แล้วไอ้ที่ขึ้นมาก็เหนื่อยเปล่า
ใช่
ไร้ค่า
ก็เสียเปล่าไปไม่ถึงใช่ไหมครับ
ก็เสียเปล่า ก็ไม่ถึง นี่คือ
ใช่
นี่คือวิธีคิดเลยทำให้พี่แก่นไปจบแมตช์ทุกแมตช์ที่พี่แก่นไป
อ่าก็ก็ก็ไปเรื่อยๆนะ
ถูก
คือไปคือ
ผมเรียกว่า
คือเรา
คือ
เรา เราถามพี่แก่นว่า พี่แก่นหวังจะชนะไหมครับ
ไม่ไม่ไม่คืออย่างนี้ผมวันนี้เนี่ยผมวิ่งสิบกิโลขึ้นภูเขาหรือจะวิ่งสี่สิบกิโลว่ายน้ำอีกห้ากิโลอะไรเงี้ยผมไม่ได้ต้องการที่จะเป็นเลิศนะครับผมไม่ได้ต้องการเอาชนะเพื่อนร่วมทางหรืออะไรต่างๆพวกนี้
แข่งกับตัวเอง
ผมแค่แข่งกับตัวเอง
อืม
อืม
ผมแค่แข่งกับตัวเองเพราะว่าเอาที่สุดแล้วเนี่ยโดยวัยขนาดผมเนี่ยผมสู้เด็กหนุ่มๆไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ได้ครับ ได้
ใช่ไหมแต่
พี่ พี่พี่ได้ครับ พี่ชนะผม
เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยนะครับวันนี้ผมผมยังคงออกกำลังกายอยู่เสมอหรือว่าพยายามจะเข้าแข่งขันเพื่อกดดันตัวเองให้เพราะก่อนแข่งขันคุณต้องซ้อมก็เท่ากับทำให้ร่างกาย
อื
อ
แข็งแรงไปถูกไหมคืรับ
ม
เพราะฉะนั้นเส้นชัยของผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่วัดที่หนึ่งที่สองคนอื่นจะวัดก็วัดไปเรื่องของเขาแต่สำหรับผมเนี่ยเส้นชัยมันคือวัดขนาดของหัวใจ
ครับ ครับ
หัวใจตัวเอง
อืม
นั่นเอง
อืม
จะมาว่าคุณเนี่ยใจคุณถึงหรือเปล่า
อืม
คุณกล้าพอที่จะไปถึงคุณท้าทายตัวเองขนาดไหนคุณไปถึงภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม อืม
edge ไปให้ถึงขีดสุดที่คุณจะทำได้หรือยัง
อืม
อืม
ผมนับถือจริงๆพี่ เวลาไปเจอพี่ตามงานแล้วแบบ กลับมามองตัวเองก้มดู ทุย
ไม่หรอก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 เนี่ย
ทุย เชื่อเหอะพี่เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวไม่ไม่คือคราวที่แล้วคราวที่แล้วเราพูดอย่างเงี้ยกับพี่แก่นบอกเชื่อพี่สักวันเนี่ยผมจะมาแข่งด้วยพี่แก่นบอกไม่ต้องอ่ะเอาตอนนี้ดิ
สักวัน สักวัน
มัน
เออ
คือคือ
ทำไมต้องเดี๋ยว
โลกนี้มันมีสองคำเท่านั้นแหละ
ครับ
ทำกับไม่ท
อืม
เออ
ำเท่านั้นเองทำกับไม่ทำผมจะไม่ชอบถ้าลูกชายหรือลูกน้องมาบอกผมกำลังพยายามทำอยู่ ไม่เกี่ยวพยายามมันเกี่ยวทำหรือไม่ทำ
เหมือนล่าสุดอะที่ไปโดนที่จำ
อืม อืม
โดดไปโดดอะโดดกระโดด
พาลากไปโดดไปที่จำ ขึ้นไปแล้วลงไม่ได้ด้วยหันซ้ายหันขวาเอาไงดีวะ
แล้วก็พูดกับตัวเองเอาวะแล้วก็โดด
ก็พุ่งพรวดออกมา มันมีแค่นี้ครับชีวิตคนมันก็มีแค่นี้
ใช่ ทำกับไม่ทำ
อืมวันนี้ขอวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ความคิดในมุมมองที่ดีนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์มากมายจากผู้ชายคนนี้
ค่ะ
นะครับ
หวังว่านะครับ
อุ้ย
อุ้ยได้เยอะเลยค่ะพี่แก่นจริง
คำคำพูดเนี้ยเป็นคำพูดที่พี่แก่นคุยกับผมบ่อยมากครับบอก
ๆหวังว่าจะได้
จะจะได้อะไรจากพี่เหรอ
เออ
พี่ครับพี่เขียนหนังสือเล่มหนึ่งผมซื้อคนแรกอะอะ
โอ้โหขอบคุณมากงั้นเดี๋ยวเขียนเล่มเดียวยังไงกูขายหมด
ใช่ <laughs> ดูสองคนซื้อนะ
เวน ปัดโถอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่แก่นมากนะครับ
ค่
ครับ
ขอบคุ
ะ
ขอบคุณครับครับสวัสดี
ณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ก็เราคงได้พบเจอพี่แก่นตามสนามต่างๆมีโอกาสเราคงได้พูดคุยกับผู้ชายคนนี้อีกนะครับเพราะว่าเรื่องราวเยอะมากมายมากนะครับสาระเกร็ดความรู้คนแต่ละคนครับมีวิธีคิดไม่เหมือนกัน
ค่ะ ไม่เหมือนกัน
มีการผ่านเรื่องราวในชีวิตมาหนักเบาไม่เท่ากันอย่าบอกว่าใครหนักกว่าดีกว่าเจ๋งกว่าหรือแย่กว่ามันอยู่ที่ว่าคุณเก็บเกี่ยวอะไรไปได้และคุณคิดอะไรจากสิ่งที่คุณมองเห็นได้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์นะแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะและนั่นคือทั้งหมดของวันนี้นะคะพี่แก่นเอ่อให้ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิต เอ่อ activity งานอดิเรกในชีวิตพี่แก่นนะคะแล้วก็การเลี้ยงลูก
อืม
เอ่อดูแล้วก็คิดตามนะคะถ้าคิดตามคุณจะได้อะไรจากเทปนี้เยอะมากมาก
ผมว่ามัน คือผมว่าเอ่อการคิด
อืม
สำคัญกว่าการกระทำ
ค่ะ
ถ้าคิดไม่ได้มันก็ทำไม่ได้
ค่ะ
นะครับอย่างที่พี่แก่นบอกเวลาเหมือนตอนพี่แก่นเล่าเรื่องปีนเขากับลูก
อืม
ถ้าคุณเจอปัญหาคุณมองไปไกลๆแล้วก้มหน้าเดินมันต่อไป ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรครับ รับผิดชอบเก้าต่อเก้า
มันไม่มีหรอกคนเดินแบบ อย่างเงี้ยเหรอ มันไม่ใช่นะ มันก็ต้องก้มมองพื้นบ้าง
เออ
เออ
ก็รับผิดชอบเก้าต่อเก้าครับ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ หวังว่าเทปนี้คงได้ความรู้นะครับ มีข้อคิดที่ดีกลับบ้านก่อนนอนนะครับ
มาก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 ๆค่ะ
วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์กันไปนะครับติดต่อเราได้ทาง
ค่ะ
Facebook
Facebook Yes I am เป็น
นะครับ
Box Speed Channel ค่ะ แล้วก็ดู Rerun นะคะ ไม่ทันอีกนะ ก็ไปดูย้อนหลังได้ทาง YouTube ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ slash Yes I am สองหนึ่ง
นั่นจะไปคาสุดขั้วใช่ไหม ไม่ใช่ ดู YouTube นะครับ
ใช่
Yes I am สามหกหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ใครที่ดูดูรายการตอนนี้หาช่องไม่ค่อยเจอ
ขอโทษ
ดูผ่านทางแอปพลิเคชันได้ทาง True Anywhere นะฮะ
True Anywhere ค่ะ
ดูได้ทุกทุกที่ที่เป็นสัญญาณ True นะครับ
ที่ขำอยู่ไม่ใช่อะไรนะ
ฉันยังนึกอยู่
สมองอืมสมองจะไปแล้ว <laughs> ติดตามทาง
ใช่ไหม เออ ไม่หรอกมัน
ไอ จี ด้วยนะคะของเราสองคนแล้วก็ของพี่แก่นด้วยค่ะ
ครับ ครับผมก็วันนี้ราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่ทุกวันศุกร์นะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับ ทาง Speed Channel True Vision เก้าสิบสี่ นะครับ
ค่ะ และทาง พี เอส ไอ ช่อง สี่สิบ ค่ะ
ครับผมวันนี้
คืนนี้ก็ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีนะคะ
ราตรีสวัสดิ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้เจอเมย์ไปขายลูกชิ้นปิ้ง หมูปิ้งได้นะคะ
อ่า
ที่ The Walk ค่ะ พรุ่งนี้เป็นอะไรนะ
พรุ่งนี้เป็น
Honda เหรอ
Honda City Club บางนานะครับ
ค่ะ
ไปพบกันสำหรับชาว Honda City นะครับ ใครมีรถ Honda City มาร่วมแจมได้ หรือไม่มีอยากมาแอบถ่ายผมอีก ไม่ต้องแอบถ่ายขอร้องมันไกลไปนะไว้มาซื้อหมูปิ้งเมย์นะครับ ลูกชิ้นปิ้งเมย์ได้นะครับ ก็ไว้มาคุยกันแล้วกัน พรุ่งนี้ที่ The Walk ครับ เกษตรนวมินทร์ครับ
ค่ะ